สวัสดีค่ะพี่น้องยายเรสิพาอ่อมกะปูพี่น้อง พออ่อมกะปูใส่ผักชีลาวพี่น้อง เบิ่งน้ำยายเด้อค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแกงก็มีตะไคร้หอมแดงพริกสด ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าพี่น้อง หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้องนี่เอาปูลงค่ะพี่น้องนี่ ปูได้แกะมันพี่น้อง โอ้ยขออนุญาตบาดคำเด้อ ยายจะถือกินอันนี้ยายเลย จามโลด นี่ค่ะพี่น้องปูมีตั้งแต่ มันปูนาพี่น้อง เขาสิขุดมาขายพี่น้องตัวละบาท เจ้าคนมาขาย ยายก็เฮ็ดปูดองไว้แน่ ปูดองเฮาดองใส่น้ำปลาทิพรสพี่น้องจังนัวนี่ค่ะ ลง ปิดฝาให้เดือดค่ะ เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เหลืองเอ็มเต็มแล้วดองกับปู ใส่ชูรสพี่น้อง นี่พี่น้อง ดองเอ็มเต็ม เพิ่มเกลือพี่น้องมันนัว ขาดเกลือคือบ่แซ่บเฮ็ดกับข้าว ตามด้วยผักพี่น้องนี่ ผักชีลาวแล้วก็ผักกาดต้นหอมพี่น้อง ผักปลอดสารยายปลูกเองหลังบ้าน ผักลงค่ะพี่น้อง โอ้ยหอมหอมหอม คิดฮอดพี่น้องเด้ พี่น้องเอฟซี ทั้งเมืองนอกและพี่น้องเอ้ย สิหอมนำยายเรได้นี่ ในประเทศไทยก็มีกินอยู่ดอก แต่ว่าพี่น้องอยู่ทางเมืองนอกติ หากินยาก ปูนา ปูนาทนาน บ่แม่นก้นยามขุดมันก็บ่เป็นตากินได้พี่น้อง มันก็สิเป็นกะปูเว้าๆ บ่มีมัน ยามนี่ขุดเอาค่ะ คนไปขุดก็เก่งเก่ง ตัวละบาท ได้มื้อละ 200 300 โต มื้อละ 500 ก็ได้ 500 โตก็ 500 บาท เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แกงปู แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บหลาย นางเอกคือผักอีตู่พี่น้อง คือนางเอก พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง แกงปูใส่ผักชีลาว ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ กินข้าวนึ่งข้าวเหนียวใหม่ ฮ้อนๆ ค่ะ กินนำยายเด้อพี่น้องเอ้ย ซดน้ำฮ้อนๆ ผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาว นี่ค่ะพี่น้อง แกงปูนาใส่ผักชีลาว มากินนำยายเรเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ยายก็ขอจบฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ